จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 6 นอกบทดีนแกไฟ
ジキルのような私とハイドのような僕がいて、二つが一つ。
การต่อสู้ที่ไม่ได้ทำมานานก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ถึงจะหลับอยู่ใต้พื้นดินที่เย็นเหยียบมาเกือบ 5 ปีก็ตาม การต่อสู้ของลูกชายกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โซดิแอคสกอร์เปียนแรกเริ่มกะว่าจะคอยดูอยู่อย่างเดียวแต่พอรู้สึกตัวอีกทีก็เคลื่อนไหวไปเองแล้วเข้าไปต่อสู้ด้วยกันมันทำให้ดีนตระหนักขึ้นมาว่ายังมีความเป็นพ่อเหลืออยู่ในระหว่างที่เดินอยู่คนเดียวกลางทะเลทรายยามค่ำคืนเขาก็เงยหน้ามองพระจันทร์แม้แต่สโนเองก็ยังฟื้นกลับมาด้วยงั้นเหรอเนี่ยดีนพึมพำถึงคาดการไว้แล้วแต่ว่ามันเร็วเกินไปแต่ถือว่าโชคดีเพราะการฟื้นคืนชีพไม่สมบูรณ์แบบทำให้เธอสูญเสียความทรงจำไปถ้าหากเป็นร่างสมบูรณ์แล้วล่ะก็คงชนะไม่ได้ง่ายๆหรอกในอดีตคนที่ฆ่าสโนก็คือดีนแล้วแผลที่ดีนได้รับจนถึงแก่ความตายก็มาจากเธอด้วยเพราะมีชะตากรรมอย่างนั้นเขาเลยอยากให้สโนถอนตัวจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดอยู่หรอกแต่เฟดไม่ยอมให้ทำแบบนั้นดีนก็คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเด็กที่ใจดีเหมือนกับภรรยาของตนแน่ๆตอนนี้สโนที่สูญเสียความทรงจำก็คุ้นชินกับเฟดแล้วคงไม่จำเป็นต้องคอยคุ้มครองไปมากกว่านี้อีกแล้วคงได้แต่เห็นดีด้วยเท่านั้นแหละเหล่าคนที่มีพลังเหนือมนุษย์เช่นเดียวกับดีน 13 คนที่ได้รับสมญานามว่าโซดิแอคไนท์ถ้าหากปลดปล่อยพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่หลับไหลอยู่ภายในร่างกายแล้วล่ะก็พวกเขาจะเข้าสู่เขตแดนอีได้ในทันทีเดิมทีแล้วเขตแดนอีเป็นพลังที่ถูกมอบให้กับพวกดีนเลยทำให้พลังอำนาจระหว่างโซดิแอคไนท์อยู่ในสภาพที่สมดุลแท้ๆแต่จากการปรากฏตัวของคนที่ 13 อย่างไลบราทำให้เริ่มแตกออกด้วยเหตุผลที่จะดูแลโลกให้ดีขึ้นเลยสร้างข้ารับใช้ที่มีพลังอยู่ในเขตแดนอีออกมาไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาความรู้นั้นมาจากที่ไหนมันช่างดูลึกลับและเหนือธรรมชาติแต่เพื่อที่จะระงับสงครามที่เกิดขึ้นทุกหนแห่งบนโลกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผลดีอยู่ตัวดีนในตอนนี้ไม่ได้มีความคิดที่เหนือไปกว่ามนุษย์ด้วยขอแค่โลกมั่นคงได้แล้วล่ะก็เขาไม่รังเกียจที่จะต้องมีการเสียสละไม่สิค่อนข้างเต็มใจจะทำด้วยซ้ำถ้าเฟดรู้ถึงตัวของดีนในอดีตคงคิดว่าไม่มีทางให้อภัยได้อย่างแน่นอนสิ่งที่เปลี่ยนดีนซึ่งไร้หัวใจเช่นนั้นก็คือภรรยาของเขาเธอเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาถ้าเป็นตามปกติคงไม่มีทางที่ดีนจะชายตามองด้วยซ้ำถึงกระนั้นตอนที่ดีนเห็นเธอครั้งแรกก็ทำให้ค่านิยมของเขาเปลี่ยนไปในทันที ทั้งที่มีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานแต่เขาเพิ่งรู้สึกถึงอารมณ์ที่สั่นไหวอย่างรุนแรงเป็นครั้งแรกดีนไม่สามารถสะกดความรู้สึกนี้และได้มอบชีวิตที่ไม่อาจจะให้อภัยได้กับเธอเฟดเป็นชีวิตแรกที่สืบเชื้อสายระหว่างมนุษย์กับมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Zodiac Knight คนอื่นๆไม่ยอมให้อภัยกับชีวิตนั้นทำให้ต้องเริ่มการเดินทางหนีตายที่ไร้จุดหมายจนมาถึงหมู่บ้านชายแดนภรรยาที่ให้กำเนิดเฟดก็เสียชีวิตลงตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ดีนหลั่งน้ำตาคำพูดสุดท้ายของเธอยังคงสลักแน่นอยู่ในใจเลสเทียครั้งนี้แหละจะทำให้ได้จนถึงตอนนี้ดีนยังคงสืบทอดความปรารถนาของเธอมาโดยตลอดไม่เปลี่ยนแปลงดีนยังคงถูกผูกมัดกับบัญชาสวรรค์จะขอใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นก็แล้วกันตอนที่มาถึงเนินทะเลทรายเตี้ยๆก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งไหนบอกว่าจะคอยดูอย่างเดียวแต่กลับให้ความช่วยเหลือเฟดเนี่ยทนดูลูกชายที่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันไม่ได้งั้นเหรอทัศนวิสัยตรงหน้าไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่น้อยและไม่รู้สึกถึงร่องรอยของพลังเวทดีนหันไปยังต้นเสียงพร้อมกับพูดออกไปว่าไลเนะโผล่ตัวออกมาก่อนค่อยคุยกันไลเน่จึงพูดว่าอ้าวโทษทีพอพูดอย่างนั้นไลเน่ก็ถอดผ้าคลุมออกทันใดนั้นร่างกายของเธอก็ปรากฏขึ้นมาในทันทีใบหน้ายังแย่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนใต้ดวงตาที่ดูง่วงนอนมีรอยดำคล้ำอยู่สิ่งนี้สวมกี่ทีก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากวิทยาการที่หายสาบสูญของกาเลียเนี่ยไลเน่กล่าวออกมาเช่นนั้นดีนจึงบอกว่าถ้าชอบก็รู้สึกเป็นเกียรติมากต้องขอโทษด้วยที่ให้รอไลเน่ก็พูดว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเฟตายก็ไม่รู้จะมาคุยกันเพื่ออะไรด้วยดีนก็บอกว่าดูเหมือนเฟจะมีเพื่อนที่ดีในฐานะพ่อก็รู้สึกภูมิใจดีนถือสัมภาระของไลเน่ขึ้นก่อนจะเดินไปยังทิศตะวันออกของทะเลทรายถ้าเดินลำบากก็บอกนะจะแบกเธอขึ้นหลังด้วยดีนกล่าวเช่นนั้นไลเน่จึงพูดว่าไม่เป็นไรพลังกายแค่นี้มีอยู่แล้วดีนจึงถามว่าถ้างั้นพร้อมไหมพอชำเลืองมองดูท่าทางของไลเนะจะเป็นนักวิจัยฝั่งลากลึกเลยทำให้ไม่ถนัดการออกแรงสักเท่าไหร่ดูเหมือนเธอจะคาดเดาความคิดของดีนได้ขอบอกไว้ก่อนเลยถึงไม่ต้องใช้ skill อ่านใจก็พอจะเดาความคิดส่วนใหญ่จากสีหน้าของคุณได้อยู่ไลเน่กล่าวเช่นนั้นดีนจึงบอกว่าสุดยอดไปเลยนะไม่ต้องใช้ skill ก็รู้ได้เนี่ยไลเน่ก็พูดว่าเพราะมี skill อ่านใจทำให้ความในใจของคนไหลเข้ามาเองตลอดพอเห็นสีหน้าเลยทำให้รู้ได้เลยว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ดีนก็พูดว่าเพราะอย่างนั้นถึงไม่ชอบแต่ก็เลือกที่จะตามฉันมาแต่โดยดีสินะไลเน่ก็พูดว่าแน่นอนอยู่แล้วความปรารถนาของคุณมันเป็นเรื่องจริงเลยให้ความร่วมมือไงแถมรู้สึกสนใจในตัวคุณด้วยไลเน่พูดเช่นนั้นเธอจ้องมองไปที่ดีนถึงจะพึ่งอยู่ด้วยกันมาสักพักแต่พอจะเข้าใจเหตุผลที่มาด้วยกันแล้วเพราะฉันไม่ใช่มนุษย์งั้นเหรอ พอดีนกล่าวถามไปอย่างนั้นเธอก็พยักหน้าอย่างเงียบๆก่อนจะพูดว่าฉันสงสัยมาโดยตลอดเลยละตั้งแต่ตอนที่ตรวจร่างกายของเฟสเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก skill ตะกะแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นต้องมีอะไรที่พิเศษอย่างอื่นอยู่เลยเริ่มสงสัยว่าเดิมทีเขาเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่าดีนจึงถามว่างั้นเหรอพวกเขาเดินมาถึงทรายดูดกว้างๆตรงสุดตะวันออกของทะเลทรายที่ล่มสลายในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองคนจ้องมองทรายดูดที่ส่งเสียงของการไหลวนเอื่อยๆอยู่สักพักไลเน่ก็พูดออกมาด้วยท่าทางที่สนุกสนานว่าคุณดีนด้านล่างนี้มีโบราณสถานงั้นเหรอดีนก็บอกว่า ด้านล่างมีโพรงขนาดใหญ่อยู่ทรายไหลเวียนอยู่ในสิ่งนั้นทำให้เกิดทรายดูดยังไงล่ะไลเนะจึงบอกว่าถ้างั้นไปกันเถอะไลเนะยื่นมือมาหาดีนต่อจากนี้คงแซงทำเป็นเข้มแข็งไม่ได้แล้วสินะซื่อตรงดีนะเนี่ยดีนกล่าวเช่นนั้นไลเนะจึงบอกว่าอย่ามาทำเหมือนกับว่าฉันเป็นเด็กสิดีนก็บอกว่าเสียมารยาทแล้วดีนจับมือของเธออย่างนอบน้อมและกระโดดเข้าไปในทรายดูดกะแล้วเชียวว่าไลเนะเป็นนักวิจัยจริงๆนั่นแหละเธอมีสายตาที่แสดงออกว่าดีใจโดยไม่ได้สนว่ากำลังโดนทรายดูดอยู่ดูเหมือนจิตใจของนักวิจัยที่มีต่อโบราณสถานข้างล่างจะมีชัยเหนือกว่ากลั้นหายใจไว้จนกว่าจะผ่านไปได้ทำได้ไหมดีนบอกเช่นนั้นว่าแล้วดีนก็กอดไลเนะที่พยักหน้าก่อนที่พวกเขาจะถูกทรายดูดเข้าไปช่วงเวลาสักๆที่หนักอึ้งผ่านพ้นไปเสียงของทรายที่เสียดสีกันไปมาดังต่อเนื่องท่ามกลางความมืดแล้วจู่ๆร่างกายก็เบาขึ้นหลุดออกมาแล้วเท่านี้ก็ไม่เป็นไรแล้วดีนกล่าวดูเหมือนทรายจะเข้าปากไลเนะนิดน้อยเธอเลยไอออกมาแต่พอได้เห็นโบราณสถานใต้ทรายดูดพวกเขาก็ลืมสิ่งนั้นไปโกหกโบราณสถานนี่มัน อย่างที่คิดนั่นแหละ ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอไลเนะพูดออกมาด้วยความตื่นตระหนกเช่นนั้นเนื่องจากที่นี่อยู่ใต้ดินเลยไม่โดนลมและฝนกรัดกร่อนมีสิ่งก่อสร้างสีดำแบบเดียวกับเมืองหลวงเซฟาสตั้งเรียงรายอยู่กำแพงด้านนอกของแต่ละแห่งมีเส้นแสงสีแดงส่องประกายอยู่อ้าปากค้างขนาดนั้นเดี๋ยวก็กัดลิ้นตัวเองล็อกดีนพูดขึ้นเช่นนั้นไลเนะจึงบอกว่า <laughs> อย่ามองแปลกๆสิเตรียมลงพื้นด้วยที่นี่ปล่อยให้คุณจัดการก็แล้วกันดีนจึงตอบว่าเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวสิอย่าดิ้นกลางอากาศอย่างนั้นสิเอาละไม่ได้ทำมานานเลยนะถึงจะเก็บไว้ตลอดแต่ก็ไม่ได้ลืมวิธีบินล็อกไลเนะส่งเสียงออกมาอีกครั้งตอนที่เห็นสิ่งที่อยู่กลางหลังของดีนปีกงั้นเหรอนี่คือความสามารถพิเศษของฉันแตกต่างกับมนุษย์และพรรคพวกคนอื่นๆไงและราวกับว่า เป็นเทวดาเลย ไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกที่สำคัญกว่านั้น จะลงข้างล่างแล้วนะ ว่าแล้วดีนก็บินวนระหว่างสิ่งก่อสร้างเพื่อลดระดับความสูง ก่อนจะลงถึงพื้นดินอย่างนิ่มนวลและปล่อยไลเนะลงพื้น ทันใดนั้นเธอก็ก้มลงตรงนั้นราวกับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จู่ๆเป็นอะไรไปงั้นเหรอ ดีนกล่าวถาม ไลเนะจึงบอกว่าที่นี่มันใต้ดินใช่ไหม แล้วทำไมตรงพื้นถึงมีหญ้าขึ้นมาด้วยล่ะ แถมยังเป็นชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดีนก็บอกว่าอย่างที่เห็น มันเป็นแสงสว่างของโบราณสถานนี้ แถมที่นี่ยังถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มาตั้งแต่อดีตแล้วด้วย เพราะอย่างนั้นเลยทำให้พวกพืชยังเป็นของยุคโบราณอยู่ยังไงล่ะ ไลเนะจึงพูดว่าฟอสซิลที่ยังมีชีวิตสินะ มีอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะเนี่ย ดีนก็บอกว่าก็อย่างนั้นแหละ ถ้าเอาแต่ดูมันจะแย่เอานะ ไลเนะจึงพูดว่าอย่างน้อยก็ขอเก็บตัวอย่างก่อน เธอพูดพร้อมกับโงนเงนไปข้างทาง และเอื้อมมือไปยังแมลงที่อยู่ระหว่างพงหญ้า ดีนจึงจับคอเสื้อของไลเนะโดยไม่พูดอะไรและลากไปหน้าโบราณสถาน จ้าจ้าเรื่องแมลงเก็บเอาไว้ทีหลังได้ไหม ดีนบอกเช่นนั้น ไลเนะจึงพูดว่าอย่าจ้องสิอย่าจ้อง รอยสักสีแดงตรงหน้าปกติก็น่ากลัวอยู่แล้ว มันยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก ขอโทษค่ะ ดีมาก ถ้างั้นเข้าไปข้างในกัน ถ้าโบราณสถานยังมีชีวิตอยู่ล่ะก็ คนนอกน่าจะบุกรุกเข้าไปได้ยากไม่ใช่เหรอ เห็นอย่างนี้แต่ฉันก็มีอำนาจพอตัวอยู่นะ ดีนตอบกลับไลเนะเช่นนั้น ว่าแล้วดีนก็แตะกำแพงตรงประตู จากนั้นมันก็เปิดออกอย่างเงียบๆ วิทยาการส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้กับเขตแดนกองทัพของเซฟาสจะเปิดก็ต่อเมื่อตรวจสอบสิทธิ์จากร่างกายสินะ ดูเหมือนที่เมืองหลวงจะเอาวิทยาการของกาเลียไปใช้อยู่สินะ หลังจากนี้คงเอาวิทยาการที่เหนือกว่านี้ไปใช้งั้นสิสำหรับคุณแล้ว ไม่พอใจที่ถูกเอาไปใช้ตามใจชอบงั้นเหรอ ไม่นี่ คิดว่าดีด้วยซ้ำที่เอาไปใช้เยอะๆ วิทยาการไม่มีความผิดสักน้อย ดีนตอบกลับไลเนะเช่นนั้น พวกเขาเดินผ่านประตูที่เปิดเข้าไปข้างใน ทั้งที่โดนปล่อยทิ้งมาเป็นเวลาเนิ่นนาน แต่มันกลับยังสะอาดอยู่ราวกับว่าที่นี่ไม่เคยเปลี่ยนไป จากตอนนั้นเลย มีแค่เสียงเดินต๊อกของคนสองคน ดังก้องไปทั่ว นี่ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม อะไรงั้นเหรอ ดีน ถามไลเน่กลับเช่นนั้น ไลเน่ยังคงเดินต่อโดยไม่หันมา ก่อนจะพูดว่า เฟดก็สืบทอดพลังแบบเดียวกับคุณมางั้นเหรอ ตอนที่เกิดมายังไม่มี ซึ่งฉันในตอนนั้นก็คิดอย่างนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ ยังไงเหรอ ฉันเข้าใจผิดไปว่ามันไม่มี แต่แค่ยังไม่พบเงื่อนไขที่จะทำให้มันแสดงออกมาก็เท่านั้น บางทีร่างกายของมนุษย์คงไม่สามารถต้านทานพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ skill ตะกะน่าจะทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เงื่อนไขนั้นครบ เหมือนกับกำลังประชดกันเลยนะ ได้ยินมาว่าที่กาเลียเขาเกือบจะตกอยู่ในสภาพสกิลตะกะขุมคลั่ง แต่ดูเหมือนมันจะสงบลงอย่างน่าประหลาด สิ่งนั้นเป็นเพราะพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตื่นขึ้นมางั้นเหรอ แต่อย่างน้อยเฟสคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากล็อกซี่อยู่ ปาฏิหาริย์งั้นเหรอ สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องโกหกก็ได้ เธอคนนั้นอาจจะเป็นตัวลั่นไกสุดท้ายของจิตใจไง จากสิ่งนั้นทำให้พลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเฟดเปล่งประกายและสะกดพลังของสกิลตะกะเอาไว้ได้ อย่างนี้นี่เอง เพราะอย่างนั้นพอคุณได้ยินเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในกาเลียจากฉัน เลยสนใจในตัวล็อกซี่สินะ หรือว่าเห็นตอนที่ต่อสู้กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ ก็นะ ใช้สิ่งนี้มองจากที่ไกลๆนะไลเนะตอบกลับดีนเช่นนั้น เธอทำหน้าภาคภูมิใจก่อนจะหยิบกล้องส่องทางไกลออกมาให้ดีนดู นึกว่าจะกำลังซ่อนตัวด้วยผ้าคลุมล่องหน แต่กลับทำอย่างนี้เนี่ยนะ เห็นทำหน้าตาง่วงนอน แต่อะไรที่ควรดูก็ดูนะเนี่ย หลังสู้เสร็จแล้วตอนเดินจากมา พูดอะไรกับล็อกซี่ด้วยนี่ พูดอะไรงั้นเหรอ อะไรกัน อยากรู้งั้นเหรอ สนใจนิดหน่อยนะ จู่ๆไลเนะที่พูดไป พลางเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆก็หยุดยืนราวกับเส้นทางจะปิดเอาไว้ เหมือนตั้งใจจะบอกว่าถ้าไม่บอกจะไม่ยอมให้ไปต่อ เข้าใจแล้ว จะบอกก็ได้ ช่วยเดินต่อไปทีนะ จริงเหรอ จริงสิ ถ้างั้นก็บอกมาสิ ไลเน่กล่าวถามเช่นนั้น เป็นเด็กที่ดึงจังหวะของอีกฝ่ายที่เข้ามาเป็นของตัวเองได้ในจังหวะเลยนะ เฟสที่ต้องอยู่กับเธอเนี่ยคงลำบากแย่เลย พอจินตนาการถึงชีวิตประจำวันที่แสนยากลำบากของลูกชาย ดีนก็ได้แต่ยิ้มเจือนๆโดยไม่รู้ตัว ไลเน่ที่เห็นอย่างนั้นก็เลิกคิ้วขึ้น แล้วเร่งเล้าว่าเร็วๆสิ ไม่ต้องเร่งขนาดนั้นก็ได้จริงๆเลย เรื่องที่ฉันสนใจน่ะ จะทำให้จิตใจเต็มไปด้วยความอยากวิเคราะห์ไง เอ๊ะ เมื่อกี้หัวเราะใช่ไหม คิดไปเองต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องที่บอกล็อกซี่ก็คือ มันคือ ดีน เว้นช่วงไปครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกไลเนะไปว่า ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันกับเฟดแล้วล่ะก็ จงเข้มแข็งขึ้น เรื่องนั้นมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ไลเนะกล่าวถาม ทั้งที่น่าจะรู้อยู่แล้วแท้ๆ แต่ยังแกล้งถามอีกนะ เพราะเธอทำให้พลังดั้งเดิมของเฟดตื่นขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันถ้าล็อกซี่หายไป อาจจะทำให้จิตใจของเฟดต้องแบกรับภาระที่หนักหน่วง ไหนจะมีเรื่องของสกิลตะกะอีก บางทีผลลัพธ์อาจจะกลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้ เพื่อการนั้น เลยอยากให้ล็อกซี่แข็งแกร่งขึ้นงั้นเหรอ ถึงเธอจะแข็งแกร่งในฐานะมนุษย์ แต่ก็ยังไม่ถึงเขตแดนอี ถึงจะรู้สึกขอบคุณที่มาอยู่เคียงข้างเฟส แต่ถ้ามากไปกว่านี้มันจะเป็นอันตรายไง ล็อกซี่เองก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ยังเดินทางร่วมกันนี่ เจ้าตัวน่าจะรู้ดีที่สุด เพราะอย่างนั้นเลยต้องพูดแบบนั้นออกไปไง จงเข้มแข็งขึ้นน่ะเหรอ เธอจำเป็นต้องเลือก ว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ฝั่งมนุษย์หรือก้าวข้ามสิ่งนั้น ถ้าไปต่อไม่ได้แล้วล่ะก็ ควรจะกลับบ้านอย่างว่าง่ายไง ดีนกล่าวเช่นนั้น แต่การที่ล็อกซี่จะมาถึงเขตแดนอีอาจจะเป็นอะไรที่เฟดกลัวที่สุดก็ได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ได้ยินมาจากไลเนะ เฟดได้เผชิญหน้ากับลาฟาเบลิก ซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองหลวง ตอนนั้นเองที่ลูกชายได้เห็นถึงปลายทางของผู้ที่ไม่สามารถควบคุมเขตแดนอีได้ ถ้าเป็นเฟดที่ต่อสู้กับลาฟาที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วล่ะก็คงจะเข้าใจถึงความเสี่ยงนั้นอยู่อย่างแน่นอน ดีนเองก็ไม่คิดว่าเฟดที่เข้าใจเรื่องนั้น อยากจะให้เธอทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายอย่างนั้นหรอก แต่ถึงกระนั้นก็อาจจะยังให้ความสำคัญกับการตัดสินใจของล็อกซี่เองก็ได้ ถ้าความปรารถนาของคุณเป็นรูปเป็นร่างก็คงจะดีนะสำหรับฉันแล้วคงทำได้เพียงแค่ฝากไว้ที่เธอคนเดียวเท่านั้น ดีนตอบไลเนะไปเช่นนั้น ในที่สุดก็มาถึงหน้าประตูหนาที่ดูหนักอึ้ง สถานที่สำคัญที่สุดของโบราณสถานแห่งนี้ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้การวิจัยพัฒนาต่อไป เท่าที่เห็นมีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากเลย เปิดได้หรือเปล่า เห็นอย่างนี้เมื่อก่อนฉันก็เป็นคนใหญ่คนโตนะ แต่ตอนนี้เป็นแค่ตาลุงประหลาดแล้วก็โจรลักพาตัว ตอนนั้นขอโทษไปแล้วนี่ เพราะอย่างนี้ถึงได้กลัวความแค้นของผู้หญิงไง ถึงปากจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่จู่ๆก็โพล่งออกมาเฉยๆเนี่ย ดูยังไงก็ไม่มีทางลืมอยู่แล้ว ถ้าคนแต่งงานแล้วพูดอย่างนี้คำพูดค่อยดูมีน้ำหนักน้อย <laughs> ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ไลเนกล่าวพร้อมกับทำหน้าพึงพอใจเช่นนั้น จากสภาพอย่างนี้ ผู้ชายที่จะมาเป็นสามีของเธอคงจะเหนื่อยน่าดู ขอโทษแล้วกัน ดีนกล่าวเช่นนั้นแล้วเกาหัว พร้อมกับชูมือไปยังหน้าประตู และร่างกายก็โดนตรวจสอบทันทีทำให้ประตูเริ่มเปิดออก ข้างในตอนนี้ยังคงทำงานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ภาชนะแก้วขนาดใหญ่ที่เรียงรายอยู่ มี monster ลอย หลับไหลอยู่ในของเหลวสีแดงอย่างเงียบๆ นี่มันเหมือนกับสถาบันวิจัยของลาฟาเลยไม่ใช่เหรอ การทดสอบสิ่งมีชีวิตที่ไหนก็ทำกันทั้งนั้นแหละ คงไปลอกเลียนมาจากที่ไหนสักแห่งก็ได้ ไปข้างในกัน ดีนกล่าว ไลเนะดึงแขนเสื้อของดีนที่กำลังจะมุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับชี้ไปทาง monster ตัวหนึ่งแล้วถามออกมาว่า นี่ monster มาจากไหนงั้นเหรอ เธอเป็นเด็กฉลาด การที่ถามอย่างนั้นน่าจะคาดเดาคำตอบส่วนใหญ่ได้อยู่แล้วนี่ ก็นะ แต่อยากจะฟังจากคุณมากกว่าไง ถ้าตอบสิ่งนั้นไป ความสัมพันธ์ของเธอกับฉันอาจจะแย่ลง ดังนั้นขอปิดปากเงียบดีกว่า โหดร้ายนะเนี่ย เรื่องนั้นไม่ปฏิเสธ ก่อนที่จะพบกับภรรยาฉันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดีนกล่าวเช่นนั้น ต่อให้ monster ที่หลับไหลอยู่ในของเหลวไป ก็ไม่ช่วยหรอก ดีนเลยเดินต่อไป ซึ่งเธอก็เดินตามมา ที่นี่เป็นสถานที่ที่ตอนนี้วิทยาการของกาเลียยังคงมีชีวิตอยู่ มีของอย่างอื่นที่น่าจะดึงความสนใจได้อยู่ด้วยทว่าตั้งแต่เข้ามาในโบราณสถานไลเนะแทบจะไม่หันไปมองทางอื่นและเดินตามมาตลอดพวกเขาหยุดยืนอยู่ตรงตำแหน่งที่อยู่ใจกลางของห้องวิจัยตรงนั้นมีของที่เป็นแหล่งพลังงานที่คอยค้ำจุนโบราณสถานแห่งนี้กำลังลอยในอากาศและส่องแสงสีฟ้าอยู่เนี่ยเหรอของที่ว่าใช่แล้วเมื่อก่อนมีอยู่เยอะแต่หายไปเกือบหมดแล้วชื่อของมันคือผลึกโลหิตอีเทอร์พระเจ้าได้ประทาน skill ให้เหล่ามนุษย์แล้วเหลือผลึกโลหิตนี้เอาไว้สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากเลือดของพระเจ้าพวกฉันเรียกกันว่าหินแห่งปาฏิหาริย์ดีนบอกเช่นนั้นก่อนจะเข้าไปใกล้ผลึกโลหิตอีเทอร์และหยิบหินสีแดงเหมือนเลือดออกมาจากด้านในเสื้อดูเหมือนเหล่านักวิจัยที่เมืองหลวงเซฟาสรวมไปถึงไลเนะจะเรียกสิ่งนี้ว่าศิลานักปราชญ์สิ่งนี้เป็นกลุ่มก้อนของสิ่งมีชีวิตมันจะมอบพลังให้กับเจ้าของที่ติดเชื้อสามารถให้พลังการฟื้นฟูที่เหนือกว่าปกติแถมยังเข้าสู่เขตแดนอีได้อย่างง่ายดายมันเป็นสิ่งมีชีวิตเลยมีความนึกคิดทำให้ความเข้ากันได้ค่อนข้างต่ำส่วนใหญ่จะโดนเข้าครอบงำและชักนำไปสู่ปรากฏการณ์พังทลายของเขตแดนอีและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าชังดีนต่อให้คุณจับหินนั่นโดยตรงก็ไม่ได้รับผลกระทบอย่างนั้นเหรอไลเน่กล่าวถามดีนก็บอกว่าสำหรับฉันแล้วสิ่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องมือเลยแต่อย่างที่เธอพูดมันมีความคิดทำให้ไม่ฟังที่ฉันพูดเลยกาจะชำระล้างมันด้วยพลังของผลึกโลหิตอีเทอร์นี่ไงดีนบอกเช่นนั้นอนุภาคแสงจากผลึกโลหิตอีเทอร์ส่องลงมาโดนศิลานักปราชญ์ทันใดนั้นหินสีแดงก็สั่นไปมาราวกับกำลังดิ้นทุรนทุรายเหมือนจะได้ผลเยี่ยมเลยดีนกล่าวเช่นนั้นสุดท้ายก็มีหน้าคนลอยออกมาจากหินสีแดงก่อนจะส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่วห้องวิจัยตอนนี้กลับคืนสู่ความเงียบในมือของดีนมีแค่หินสีแดงกว่าเดิมเท่านั้นเท่านี้ก็สำเร็จทำได้อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยดีนกล่าวเช่นนั้นไลเนะจึงบอกว่าถ้าธุระของคุณเสร็จแล้วจะให้ฉันทำอะไรดีงั้นเหรอไลเนะบอกเรื่องที่รอยสักตรงหน้าอกของดีนหายไปไม่ไหวไม่ไหวมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ถึงจะมีพลังที่หายากแต่โดนจำกัดการกระทำด้วยสิ่งที่เรียกว่าบัญชาสวรรค์เนี่ยสิพอทำอย่างนี้มันก็หายไปราวกับตอบรับการรายงานลำบากแย่เลยนะเนี่ยบัญชาสวรรค์น่ะไลเนะกล่าวถามดีนก็บอกว่าการมีชีวิตมาอย่างยาวนานก็ต้องอยู่กับสิ่งนี้แหละชินแล้วด้วยเอาละมาเข้าเรื่องกันเถอะว่าแล้วดีนก็มุ่งหน้าไปยังแผงควบคุมที่อยู่ข้างๆผลึกโลหิตอีเทอร์สิ่งนี้ใช้ควบคุมผลึกโลหิตอีเทอร์พร้อมกับแจกจ่ายพลังงานทุกอย่างให้กับโบราณสถานแห่งนี้ตั้งใจทำงานมาจนถึงตอนนี้จงหลับไปอย่างสงบพร้อมกับการวิจัยที่น่ารังเกียจทีขอใช้ผลึกโลหิตอีเทอร์เพื่อลูกชายก็แล้วกันขอบคุณนะดีนกล่าวเช่นนั้น เขาใส่รหัสหยุดทำงานเพื่อปิดระบบทั้งหมด ในขณะเดียวกันก็สั่งให้เอาหีบห่อสำหรับใช้บรรจุผลึกโลหิตอีเทอร์ ที่พกพาไปไหนก็ได้ออกมา แขนกลโผล่ออกมาจากเพดานก่อนจะหยิบผลึกโลหิตอีเทอร์ และนำไปเก็บรักษาไว้ในกล่องนิรภัยแบบพกพา ดูเหมือนจะเสร็จแล้ว ขอฝากสิ่งนี้ไว้กับเธอ จะให้ฉันทำอะไรกับแหล่งพลังงานนี้งั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ใช่แหล่งพลังงาน อย่างที่เห็นเมื่อกี้ มันสามารถชำระล้างศิลานักปราชญ์ได้ด้วย ผลึกโลหิตของอีเทอร์มีความรู้ของพระเจ้าบันทึกไว้อยู่ ที่ฉันทำไม่ต่างอะไรกับการดึงออกมาใช้แค่ส่วนเดียวเลย อย่างนี้นี่เอง อยากจะให้ฉันวิเคราะห์สินะ ไลเน่กล่าวเช่นนั้น ดีน มอบกล่องนิรภัยที่บรรจุผลึกโลหิตอีเทอร์ให้กับเธอ ก่อนจะบอกว่า ถ้าใช้สิ่งนี้น่าจะได้อะไรที่ลึกล้ำกว่าวิทยาการของกาเลียก็ได้ ช่วยเป็นพลังให้กับเฟสที ตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว หลังจากพูดเช่นนั้นเสร็จไลเน่ก็เอียงคอ แล้วพูดว่า ถ้าจะให้วิเคราะห์ทำที่นี่น่าจะได้ผลดีกว่าไม่ใช่เหรอ เหตุผลที่ต้องไปจากที่นี่คือ หลังจากนี้ฉันจะต้องไปที่เฮาเซนแต่จะปล่อยให้เธออยู่ที่นี่คนเดียว มันอาจจะมีอันตรายก็ได้ เลยอยากจะให้ไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัยนะ อันตรายที่ว่านี่ อย่างที่รู้ จากการต่อสู้กับโซดิแอคสกอร์เปียน พวกฉันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนเคลื่อนไหวอย่างเอกเทศตามเป้าหมายที่มีอยู่ ดังนั้นต่อให้ฉันไม่คิดร้ายกับเธอ แต่คนอื่นจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไลบรานะ เข้าใจแล้ว จะตามคุณไป ในทางกลับกัน คงมีสถานที่ให้วิเคราะห์สิ่งนี้อยู่ใช่ไหม แน่นอน เอาละแหล่งพลังงานไม่มีแล้ว แสงสว่างในสิ่งก่อสร้างจะมืดลง รีบออกไปก่อนที่มันจะมืดสนิทเถอะ ดีนบอกกับไลเนะเช่นนั้น ตอนที่ออกจากห้องวิจัย หางตาของดีนก็เหลือบไปเห็นเหล่าภาชนะแก้ว ร่างกายของมอนสเตอร์ข้างในเริ่มเน่าสลายเพราะระบบดำรงชีพ หยุดลง ไลเนะจึงส่งเสียงมาหาดีนที่อยู่ข้างหน้าว่า นี่ ขอถามอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม อะไรเหรอ ดีน คุณคิดว่าดีไหม ที่ได้คืนชีพกลับมา คิดว่าดีมากเลยละ ได้พบและได้เห็นการเจริญเติบโตของเฟส แถมครั้งนี้จะได้ตัดสินชะตากรรมที่มีกับไลบ้า สักที ดีนตอบเช่นนั้น นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่พระเจ้าประทานมาให้ ตอนที่คืนชีพมา ดีนก็ร้องไห้ด้วยความดีใจพร้อมกับสาบานต่อหน้าหลุมศพของภรรยา ว่าจะแก้แค้น และปกป้องลูกชายของตนเองให้ดีที่สุด แล้วก็จบนิยายเล่มที่ 6 ของเรื่องจอมตะกะดาบคลั่ง หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้อง ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย